สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Suchanan MUENJAINUK รหัสนิสิตหกสี่สองหนึ่งหกศูนย์ห้าสองศูนย์หกนะคะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับโรคของระบบกล้ามเนื้อนะคะ เลือกเป็นโรคของระบบกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ คือโรคกล้ามเนื้อหัวใจหนาตัวผิดปกตินะคะ ในช่วงนี้หลายๆคนน่าจะได้ยินข่าวที่น่าเศร้าเกี่ยวกับวงการนักวิ่งนะคะ ที่วูบหมดสติและเสียชีวิตอย่างฉับพลันค่ะ ระหว่างการออกกำลังกาย ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับโรคที่จัดเป็นสาเหตุหลักในนักกีฬานั่นคือโรคกล้ามเนื้อหัวใจหนาตัวผิดปกติค่ะ โรคกล้ามเนื้อหัวใจหนาตัวผิดปกตินะคะ เป็นโรคที่มีการถ่ายทอดทางพันธุกรรม โดยเกิดจากการกลายพันธุ์ของยีนต่างๆ ที่เกี่ยวกับการสร้างโปรตีน ที่เป็นส่วนประกอบหลักของกล้ามเนื้อหัวใจค่ะ และยังสามารถถ่ายทอดในครอบครัวได้ด้วยนะคะ ซึ่งโรคนี้นะคะสามารถพบได้ถึงหนึ่งในห้าร้อยในประชากรทั่วไปค่ะ บางคนอาจจะมีอาการแน่นหน้าอกบ้าง เหนื่อยง่าย ใจสั่น วูบ หรือหมดสตินะคะ โดยสามารถจัดเป็นตั้งแต่เด็กอายุน้อยๆนะคะ ไปยันวัยทำงานค่ะ โดยบางคนอาจมีอาการตอนที่ออกกำลังกายหนักขึ้น หรือมีภาวะขาดน้ำนะคะ เนื่องจากขนาดที่หนาขึ้นผิดปกติของผนังกล้ามเนื้อหัวใจห้องล่างซ้ายนะคะ ที่ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายและสมองค่ะ โดยจะส่งผลให้ขนาดพื้นที่ในห้องหัวใจเล็กลงมาก ในบางรายนะคะ มีการอุดกั้นการสูบฉีดเลือดหรือส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆไม่พอค่ะ นอกจากผนังหัวใจที่หนาขึ้นนะคะ จะสร้างปัญหาให้กับร่างกายเราแล้วนะคะ ยังพบว่าบางคนจะมีผังผืดหรือที่เราเรียกว่าไฟโบรซิสนะคะ ในกล้ามเนื้อหัวใจได้ โดยผังผืดเหล่านี้นะคะ จะส่งผลให้หัวใจมีโอกาสเต้นผิดปกติหรือผิดจังหวะ และอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ ในแง่การวินิจฉัยนะคะ เราจะใช้การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือ อี ซี จี นะคะ และการตรวจคลื่นเสียงสะท้อนหัวใจ โดยสามารถช่วยประเมินความผิดปกติของกล้ามเนื้อหัวใจขั้นต้น และสามารถช่วยแพทย์เพื่อช่วยประเมินความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้นะคะ และให้คำแนะนำที่เหมาะสมในการออกกำลังกายในแต่ละคนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ